เรื่องที่สอง ที่อยู่และแผนที่ตั้งโรงเรียน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่และแผนที่ตั้งของโรงเรียนจันทรวิทยาของเรากันนะคะ เด็กๆพร้อมเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ที่อยู่ของโรงเรียนจันทรวิทยานะคะ อยู่ที่ แปดสิบสี่ ถนนสมเด็จเจ้าพระยา แขวงสมเด็จเจ้าพระยา เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์ ค่ะ นี่คือแผนที่ตั้งของโรงเรียนของเรานะคะ เด็กๆลองมาดูและสังเกตนะคะว่ามีสถานที่สำคัญอะไรบ้างที่อยู่ใกล้โรงเรียนของเราค่ะ ภาพแรกนี้คะ เด็กๆรู้ไหมคะคืออะไร คือตลาดท่าดินแดงค่ะ แล้วก็ธนาคารกรุงไทยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นปั๊มแก๊สค่ะ และนี่สำคัญเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าคืออะไร นี่คือโรงพยาบาลตากสินค่ะ ต่อมานะคะ คือโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือศูนย์สร้างสรรค์เยาวชนกระจ่างบริรักษ์ค่ะ ที่ให้เด็กๆได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ เมื่อเด็กๆเรียนรู้ที่อยู่และแผนที่ตั้งของโรงเรียนไปแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆบอกสถานที่ต่างๆที่เด็กๆพบเห็นในระหว่างการเดินทางมาโรงเรียนค่ะ ว่าเด็กๆผ่านสถานที่สำคัญอะไรบ้าง และส่งคลิปคำตอบมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ที่โรงเรียนฉัน คุณครูใจดี เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆก็แสนน่ารัก คุณลุงพานร้องขยันยิ่งนัก ฉันนี่แสนรัก โรงเรียนจริงเอ่ยที่โรงเรียนฉัน คุณครูใจดี เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆก็แสนน่ารัก คุณลุงพานร้องขยันยิ่งนัก ฉัน ที่แสนรัก โรงเรียนจริงเอ่ย